ครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเบิ่ง มาหว่านปลาครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้เป็นหลานช่างลูกศิษย์ครับ ก็เลยมาจับปลากันครับพี่น้อง นะ เอา พ่อลุงเรากำลังสิหว่านครับ เบิ่งสิได้บ่ครับ หว่านมาแล้วครับ สองเที่ยวครับ ได้ส่ำนี้ มาเบิ่งเที่ยวต่อไปครับ ว่าสิหมานบ่ นะครับ หว่านปลาดุกครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ได้บ่น้อ เบิ่งก่อน ครับ นี่ครับ ปล่อยไว้แล้วก็นะครับ เวลามีคนซื้อกันครับ ก็เอาขึ้นขายครับ เอาขึ้นกินนะครับ นี่ขนาดสระครับ ครับ ปลาก็แล่นเต็มอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ว่างๆ ก็เลยมาเบิ่งนะครับ นะครับ ปลามันใหญ่แล้วครับ ขายได้ กินได้ มาเบิ่งว่าชุดนี้สิได้บ่ นี่มันอยู่ใต้ไม้หลายเนาะนี่
อยู่ใต้ไม้ บ่แบบ บ่แบบ
มันอยู่หม่องนี้หลายโพด มันตื่น
มันตื่น มันก็ไปสน
ครับ พี่น้องนี่ ครับ นี่ครับ โตหว่านขึ้นไปแล้วครับ ก็สิได้โตส่ำนี้แหละนี่ ครับ แดดๆ ครับ กำลังหว่านพอดีเลย โอ้
ออกแล้ว
ปลาบ่นั่น
เออ
ปื๊ด โอ้ ปลาข่อบ่
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกรัสเซียนะ ตัวใหญ่นะ
โอ้ มันใหญ่โพด
ตัวใหญ่ส่ำนี่แล้วนะ
ปื๊ด
เมื่อวานเอาขึ้นสามตัว
ว่า โอ้ย ตัวใหญ่มันสิออกแล้วครับพี่น้องเอ้ย เป็นไฟบักใหญ่ออกโลดนะ นี่ครับ นี่มันบ่อนเต็มเลยนี่ อยู่หม่องไม้นี่ ถ่ายยูทูบแล้ว นี่ครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็นี่เลย ใกล้ๆ นี่เด้อครับนี่ มาเบิ่งกัน หว่านปลาเนาะครับ หว่านแหจับปลา นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งลุ้นกันว่าถืกบ่ ลุ้นกันเบิ่ง ลุ้นกันเบิ่งนะครับ ว่าได้บ่ โอ้ มาแล้วหนึ่งตัว ครับพี่น้อง มาแล้วหนึ่งตัว <laughs> โอ้ย
ตัวใหญ่ออก
บ่ถืกแล้วครับ งวดนี้ตัวใหญ่มันออกแล้วครับ ได้ตัวหนึ่ง โอ้ย มันตกไปมันออกอีกแล้วติ
ออกไปอีก
ออกไปอีกแล้ว มันตก มันหลุด มันหลุดครับ ได้ตัวหนึ่งแต่มันหลุดครับพี่น้อง มันบ่เข้า ต้องแก้มือใหม่นะ ต้องแก้มือใหม่ มันว่าถ้าผีมันสิถืกบ่ นะครับ แก้ใหม่ แก้ใหม่ครับ มันบ่ถืกครับพี่น้อง นะ หว่านแหรุ่นใหม่บ่ต้องลงงมครับ ดึงขึ้นมาโลด จับปลา จับปลา โอ้ย บ่อนเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย หลายคักพี่ โอ้ย หลายแฮงนะครับ แต่ว่ามันหว่านดูแล้วก็มัน บ้านเฮาเอิ้นว่ามันฮู้แหนะครับ นะ ก็สิหว่านยากแน่ หว่านใหม่อีกนะ หว่านมาทางพี้ครับ บาดนี้ มาทางนี้ มาทางนี้นะครับ หว่านหม่องใหม่เบิ่งครับ มาแล้วพี่น้อง เอาละ รอลุ้นอีกต่อไป ว่าบัดนี้สิได้บ่ รอลุ้น รอลุ้นครับ เอา รอลุ้นกัน รอลุ้นกัน ว่ามันสิได้บ่ครับ ดึงขึ้นมาแล้วครับ <laughs> มันเพื่อพังเนาะ
ฟังมันเป็นโกน มัน
โอ้ มันเข้าไปหลบ
เข้าไปหลบ มันเลยหว่านบ่ถืก ถ้ายามเช้าเอาหัวอาหารล่อก่อน หว่านของ ได้เทื่อละ 2 โล 3 โล
เออ
หัวอาหารล่อมันก่อน นี่ก็บ่ถืกนะ
ถืกบ่ ลุ้นมาลุ้น ลุ้น ลุ้น ลุ้นครับ ลุ้นไปด้วยกัน ถืกบ่เนาะ บ่มีพอโต <laughs> บ่มีพอโตเลยครับ สองเที่ยวแล้วครับ สองเที่ยวแล้วบ่ได้ ว้า ปลานี่ ฮู้แท้วะ มาเบิ่งเทื่อต่อไปสิได้อีกบ่ มาเบิ่งพี่น้องนะครับ มีสากะไว้ถ้าจับกินแบบนี้แหละครับ
แป๊บแป๊บเราฟังหว่านขึ้นบ่สิ
<laughs> ไปเบิ่งในกันครับพี่น้อง ลุ้นไปด้วยกัน นี่ครับ ไปแล้ว เอาละ โอ้ ข้างโคกเลยครับคุณ ครับ ค่อยลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้ว ครับ ลงแล้ว นี่แหละพี่น้อง นะ ปลากับปลาเอามาเลี้ยง เอามาปล่อยเลยเด้อพี่น้อง นะ ปลาธรรมชาตินี่หายากอยู่ นะ ปล่อยขายก็ได้แล้วครับ ใส่กินก็ได้ ใส่กินในครอบครัวก็ได้นะครับ พี่น้อง นี่ขนาดของสระครับ วันนี้ก็เลยมาจับปลาครับ มาจับปลา มาจับปลา เอามาลุ้นในกันครับ เที่ยวนี้ เจ้ามาสองเที่ยวแล้ว มาลุ้นเที่ยวนี้คือสิถืกอยู่ครับ มันดิ้นอยู่ในแหน่ะ ได้บ่ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง
เอ้ย มิดจีหลีเหรอนี่
<laughs> โอ้ ได้อยู่ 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 โอ้ย ได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ย ได้สามตัวนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ได้ งวดนี้บ่ฟ้าวครับ งวดนี้บ่จ้าวนะครับ บ่จ้าวคือบ่เสียนะ ก็ได้มาสามโตครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ว่างๆ มื้อนี้ มาหว่านแหด้วยกัน เนี่ย ขุดไว้อยู่หลังบ้านนี่ครับนี่นะ ครับ นี่ ได้เกือบโลแล้ว ได้โลแล้วมั้งนี่ ครับ โอ้ โตกำลังงามเลยครับ นะ โตกำลังสวย กำลังงาม พี่น้อง นี่ เออ ครับ นี่ เว้ย นี่กำลังงาม ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ นี่ครับ พอต้มแล้ว นี่ ครับ หว่าน 5 บาท หว่าน 5 บาทนะครับ หรือหว่านห้าเทื่อ ห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้แปดตัวนะครับ หว่านห้าเทื่อ หรือหว่านห้าครั้งได้แปดโตครับพี่น้อง นะ ก็เกือบพอโลแล้ว ที่พอโลแล้วนี่ นี่ครับพี่น้อง หลายหลายพี่น้อง นี่ มันอยู่ทางใต้ไม้นี่ ต้องไล่มันออกนะ ไล่มันออกจั่งมันสิหว่านได้ ปลามันก็ฉลาดอยู่เด้อครับ มันบ่ได้เข้าหนังสือก็ได้ <laughs> มันเป็นธรรมชาติ ขนาดมันบ่ได้เข้าโรงเรียนนะครับ มันฮู้ขนาด เสร็จยัง อ่ะ โอเค เอาครับพี่น้องนะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องเนาะ คอยว่ากันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ